สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาฝึกซ้อมบทสู่ขวัญคณะทอดกฐินสามัคคี นะเข้าพรรษาแล้ว จากนี้ไปสามเดือนนี้ก็ ออกพรรษาออกพรรษาเสร็จเรียบร้อยก็มีบุญกฐินมารอ นะครับเพราะฉะนั้นพ่อพราหมณ์ทั้งหลาย ก็ซ้อมเอาไว้บทนี้เผื่อได้ใช้นะครับ ก็จะสามารถนำไปใช้ได้อย่างทันท่วงที ก็มาฝึกกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียเสียกฐินนั่งในมือนี้เป็นวันดีสิวิเศษปฐมเหตุแห่งเจ้าได้มาเต่ามันเหตุบุญ ได้มาหนุนได้มาคำในทางธรรมบุญศาสตร์ผู้ฉลาดเลิศล้ำนำเข้ามันสู่ทาง เป็นผู้ไม่ร่าร้างสร้างกุศลอยู่เป็นนิจคิดดำริถูกต้องตามของเขาแต่เก่ามา ช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้ออกพรรษามากะแม่นแสนประเสริฐแท้แท้ แต่ข้าวกี่เพิ่นว่ามา ประจำพรรษาครบถ้วนประมวลมาสามไตรมาสพุทโธวาทเพิ่นเก้าไว้ให้เฮานี่ทอดกฐิน เฮาได้ยินมาแล้วแนวของดีเป็นบุญใหญ่ศรัทธาไทยเจ้าพี่น้องจองไว้แม่นบ่ลืม วันนี้ได้ปราบเปลื้มทางวัดและชุมชนเกิดกุศลในใจได้ลังไหล โฮมเฮา ทั้งผู้โถผู้เฒ่าลูกหลานเฮาทั้งสาวหนุ่มได้มารุมแวดล้อมเตรียมพร้อมแม่นสู่อัน เทพเทวันโย ถึงฝ่าอันเชิญมาทุกสันสวงให้เจ้าลวงสู่พื้นศาลากวางอยู่ดิน หากได้ยิน สาแล้วขออัญเชิญมาโดยด่วนขอเชิญชวนประมวลมาทั่วลาศรัทธากล้าอย่าอยู่นาน มาประทานพรให้อวยใจให้เจ้าภาพจึงขอกราบให้ทราบด้วยจงมาช่วยแม่นทุกองค์ ตรงมาในเวลานี้รวมบายสีสีใส่ซองให้ซุ้มเจ้าพี่น้องในวันนี้ให้อยู่ดี ด้วยอานิสงส์ทอดกฐินในครั้งนี้ให้ได้เป็นเศรษฐีกันทวนทั่วอันความกลัวยากก่อนตอนหน้าอย่าได้มี เป็นผู้มี ผิวพรรณโกอันโมโหและโทโสอย่าได้ผ่าน ให้มีแต่สุขสำราญมีมันมาเนื้อหมู่เจ้า อย่ามีเศร้าดอกมนมอง ให้ปรองดองทางลูกเต่าลานเลนให้เบาง่ายลูกหญิงชายหมู่นั้นสำคัญแท้ได้แผ่บุญ ให้ได้หนุนได้คำได้งานทำนำใจเพิ่นอย่ามีขาดมีเขิน คนสรรเสริญทั่วลา ไปหน้าให้อยู่เย็น ครัวหรือเข็นอย่ามาใกล้ของจันไรอย่ามาผ่านเป็นผู้หารแท้แท้ ทางธรรมนั้นอย่าหวั่นไหว มาโหมใจในมืดนี้ทางพรามได้มาสู่เปิดประตูรับตอนให้ขวัญเจ้าแม่นเต่ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญจะไปหาเพื่อนทำบุญหนุนส่งจุดประสงค์ตั้งแต่กี่ให้มาพี่อย่าอยู่นาน ตามโรงงานหรือห้างร้านบริษัทใหญ่ทางใดให้เจ้ามาเร็วไวเข้าสู่เคียงในเหนือ กลับคืนเมื่อสะแล้วอย่ามีแนวขวางอยู่ให้เจ้าเข้าประตู มากันสามือนี้ วันนี้มันถูกคน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญประทานอยู่ใส่หนออย่ารีรอรีบด่วนเชิญเอาขวัญแห่งเจ้า มาห่มเฮาแม่นดังกัน ขวัญบัวน้ำทุกสายกะพองนั้นมันถึงวันเอาบุญใหญ่ทอดกฐินนี่สิได้กุศลให้มันสู่คน ยาสารวนทางได้แล้วมาเป็นแถวเป็นแนวหมู่ให้เจ้ามารับรู้บุญสิอยู่ส่งเสริม ให้มาเติมสันทากลาบารมีสิสูงทรงสิดำรง สืบสางทางธรรมแท้แม่นแน่นอนว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้ามารถตู้หรือรถทัวร์คันบักใหญ่ติดไฟแดงอยู่หันพลันฝ่าวให้เต่ามา ขวัญเจ้านางเมื่อยลาลงมาพักผ่อนตอนได้ไปเข้าปั๊มน้ำเซเว่นได้ใจของ มาสาเดอพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายไอ้เจ้ามาเร็วไวสู่ขิงเข้าในเนื้อ ยามกับเมื่อถึงบ้านให้สำราญอยู่บ่อสร้างให้มีแต่ทางระเรือนยามคืนบ้านแม่นเต่าเมื่อ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ่วขวัญทองหน่อยและเฮานมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานเจรจา ทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นล่างไหลละไม่นั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปทำบุญอยู่เมืองใดนอขวัญเจ้าไปพบพ่อของดีอยู่ใส่แน่ ขวัญเจ้าไปเที่ยวแก่คอเข็นให้อยู่วางใด ให้เจ้ามา สาเดอมาสาเดอรีบด่วนเชิญเอาขวัญหมู่เจ้าเข้านี่ให้ตาวมา ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปปลูกพลูเป็นห้าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไป ปลูกหัวสิ่งไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทั้งคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเท่าเอิญจอยจอย หมอเท่าเอิญจอยจอยให้ขวัญเจ้าแม่นเท้ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ให้เจ้ามาสาแล้วมาสมแซวครับน้องพี่ทอดกฐินในครั้งนี้สุขีทวนแม่นทุกคน ขอให้ได้ผ่านพ้นกรรมเก่าที่เคยมีขอให้หนีไปสายยาสิมาผ่านต้องอย่าได้มองสายแล้วแนวใดก็ให้ผ่าน ให้มี แต่โชคแต่มานทางการงานต่อหนานำพาเจ้าให้อยู่ดี เป็นผู้มี สาแล้วทั้งอายุวันนางทั้งสุขังพลังกระแมนปังทุกวันมือให้เจ้าคือสาแล้วปันติพานไว้ปรีบหยิบอันใดก็ให้ได้ กำไรแท้แต่สิธรรม นำแต่ความมั่งคั่งเศรษฐีใหญ่เด้อใจดี เป็นผู้มีเมตตาต่อผู้คนทั้งขาย คันว่าเป็นเจ้านายนั้นคนสำคัญตำแหน่งใหญ่ให้เจริญก้าวไป ได้สูงสุดผุนละเจ้าคนเขายองว่ายกยอ ขอให้สมหวังด้วย ได้แต่รวยกันทุกฝ่ายทุกนางนายในมือนี้ที่มารวมทอดกฐิน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออขันแม่นซื้อลอตเตอรี่เลขตัวดีที่เจ้าอ่านขอให้ได้มานมาน ตามต้องการสุมหมู่เจ้าให้เงินเข้าสู่กระเป๋า ให้คือตามคำเว้าคือพ่อพรามได้เว้าว่าสาธุการเอาเถิดจาให้เงินเข้าหลังโฮม สวมหัวใจ สะแล้วแนวทุกคนสาเดอทานทอดกฐินในมือนี้บาลมีล้นลื่นทวี ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย เออครั้นเว้นขวัญมาแล้วพร่ำสิเราแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทวนนารับเอารีบด่วน ขอ เชิญชวนพี่น้องของท่านให้รับเอาเด้อ สิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชัยโยนิจจัง ขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแม่นสู่วันบ่มีเว้น อันแม่นครอเขียนให้ให้มีชัยเหนือทุกหมู่ให้ได้อยู่แสมซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลางมาโฮมสมหัวใจถูกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไผลแล้วมีสติอยู่ถูกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือ ได้กินทานอยู่สุมืออย่ามีพร่องขาดเขินคนสละเสือนย่อยองย่อยองสมควรเดือดทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วกูสุคนเด้อ ชัยตุภาวังชัยมังคลังสุขังพลังก็ขาดเทิน สาธุ ครับ นี่ก็คือบทสู่ขวัญ สำหรับ คณะทอดกฐินสามัคคีนะครับในปีนี้ก็ลองเอาไป ท่องไปสูตรเบิ้งนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล นะครับอันนี้ก็อยู่ใน คู่มือชุดที่สามนะครับในชุดที่สาม ของกระผมนะครับผู้ใดว่าท่านในมีในชุดที่สามนะก็ โทรบอกมาหรือว่าไล่บอกมานะครับ ก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ